โอนตังกลับไทยบ่อยจริงๆ
อืม
เอ้า ได้แล้วว่ะ โอมเอาฉายาอะไรอ๋ออะไรก็ได้
อุ้ย ประกอบคอมสองโอ้โห250,000เลยว่ะ อ้าวเรื่องพี่พลอย รวยว่ะ
กู กูไม่ยินผมเรียก จะเน็ตบ้างตอนนี้
ยาว ครับ
ตรงประเด็นไว้คอนเทค ขึ้นมา ก็เลยไม่มีใครได้ยิน
คุยไม่รู้เรื่องพี่ฟันฟาน
คนเลยอาจารย์โลโลลินครับ
ได้ยินแต่คุยไม่รู้เรื่องพี่
เอาเหรอเขาเรียกว่าเน็ตโปรเต็มแล้วเลย
เน็ต
โอเค
กระตุกมากเลยพี่
พูดเป็นหุ่นยนต์เลยอะตอนเนี้ย
ข้าคือออโตบอท
อย่าเลยพี่
อืมแต่เหมือนออโต้บอทจัดเลยนะเมื่อกี้นะ
นี่คือสัญญาณจากออปติมัสไพรม์
โอ้ยมันมีเงินอยู่ในตัวปะวะตัวนั้นอะ ไม่รู้
ฉัน เอามาใส่500,000
น่าจะบอกว่าตัวไหนมันก็มีเงินอยู่
ไม่น่าใช้เยอะขนาดนั้นหรอกมั้งใช้อะไร
อืมอืมอืม
แต่นายมีคาฟ้าแค่สามใบเองอะเพื่อน
ไม่รู้ว่าไอดีอื่นมีอีกมั้ง ตัวอื่นอะ ไม่รู้อยู่ไหนหรือเปล่านะ มีปะวะไม่มั่นใจวะ กำลังประกอบของมองทีละชิ้นอยู่นะ เดี๋ยว โอ้ยมึงได้กินข้าว พี่ต้นขี้แตกอ่ะบอกเลยถ้าซับคนเดียวอ่ะ เยี่ยวรัดน่องอ่ะ
ปกติไม่ซับก็ขี้อยู่แล้วพี่ต้นอ่ะ <laughs>
เห็นเลยที่โอ้ยเยียพีทคนเดียวตายแน่
พี่พลอยบูลลี่ว่ะ
พอยแกอยู่ตัวเด็กแล้วแกเอาตัวเด็กเดินมาเดียว
แต่ซื้อร้านเบสแม่งโหเฮียช้า พี่เบสแม่งช้าชิบหาย
อ่า เออผมซื้อแบบ เกิน5 นาทีอะพี่
กว่าจะเดวแล้วก็ไม่รู้ค้างอะไรนะกูพิมพ์บอกเห็นแล้วยังค้างอยู่ยังคงค้างอยู่ ละเอียดเกิน
กินต้มตำดีกว่า
หรือว่าเขาเล่นไหลอย่างว่าเล่นหลายเซิร์ฟเนาะ คนมันก็เดวมันก็สับสนได้อะ
อุ๊ยพี่พลอยเป็นเหมือนผมเลยอะ หนึ่ง
ร้อยครั้ง
เฮ้ยจะหลุดไหมนะ
ไปนะ
ถ้าตายแล้วเด้งอย่างนั้นคือหลุดเลยนะ เอาแล้ว
ไปละไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยกิน
โอเคพร้อมแล้วนะ
เดี๋ยวบอกคุณเอแป๊บหนึ่งว่าอย่าเพิ่ง login เข้ามานะเพราะว่ายืมประดับคุณเอมา
เดี๋ยวนะพี่พลอยหลุดเลย พี่พลอยหลุด
ดับไหนวะ
บวก7หยดน้ำอ่ะ
นั่นมาดับฉัน
อ้าว
อืม
เดี๋ยวต้องบอกเขาก่อนเออว่ะ
เออ พี่ก็เห็นแวบๆก็บอก อันนี้มันไปแอบเติมของตอนไหนวะ
เออ
<laughs> พี่ก็เลยไม่ได้ทัก
น่ะยืมแค่ประดับมากับไอ อะไรนะ ปากรถฟิกอะ
สรุปของรู้ๆหมด <chuckles>
ปากรถฟิกของใคร
วอลฟิกไม่ใช่คือ ของอันนี้
อ๋อโอเค ยืมมาแค่สอง
อันนี้เอาอันนี้ซื้อเอง
แล้วทำไมพี่โก้เขาไปซิปส่วนตัวกับแบงค์วะ แบงค์
หืม
เขาไปซิปส่วนตัวกับแบงค์เหรอ
เขาถามเรื่องเสื้อไงเขาถามว่าทำไมแซวเขากันแบบนั้นก็เลยแบบตกใจ
เอาทำไมอ่ะ <laughs> ก็ย่านางมันขอซื้อก่อนนะก็เลยงงว่าเอ๊ะ
อ่า เขาก็เลยคิดมากเขาชอบชวนมากไง
ทำไม มากหรือรู้ทัน
เขาตกใจทำไม
<laughs> เอา
ทัก คุยเขาอย่างนั้นไง
เอาให้แกเถอะเออก็ได้เอาไปให้ผู้ชายอะไรก็เรื่องของเขาละเออผมนั่นแหละ
เขาก็เลยคิดมากใหญ่เลยทีเนี้ย
ไม่เพราะอย่าลืมนะร้อยชั้นมันเราไม่ได้ลง ตอนเนี้ยยากแล้วนะ มันมัฟที่มันออกมามันน้อยแล้วนะ
อืม อันนี้จริงอยู่
มันไม่ถึงแล้วอะตอนเนี้ย มัฟที่หล่นจากร้อยชั้นมันไม่ drop แล้ว
เฮ้ยเรา3 ทุ่มโอเมก้าลงว่ะตีใหญ่
ไม่เป็นไรเรื่องของเขา เอาเรื่องของเราก่อนตอนเนี้ย
เขาบอกว่าเอา3 ชั่วโมงจบ ขอบคุณ
ขิงเกิน
ปล่อย
จบได้แค่เสาแหละโอเมก้าใช่ปะ โอ้ เขาเรียกว่ายังไม่จบแบบนั้นนะพี่
เด้งเกิด200เองพี่
ยังไม่จบยังไม่จบถ้าจบต้องจบแบบว่าออกมาแบบเฉิดฉายนั้นเขาเรียกไม่จบพี่
เออ
นี่เป็นไงบนต้นตีนด้วยเรียบร้อยพี่ทามบอกเลยเฮียปากดี แซวเล่นเฉยๆนะพี่นะ
ไหลไปน่ะ
ไหนดิ
เฮ้ยทำไมได้อินมาทาผาลำวะ พี่ยังไม่ได้สั่งเลยวะ
เขาสื่ออะดิพี่ สั่งไว้เลยตอนนี้ผมแถมให้ยับยับอะ
เออ ผมก็ยัง เฮ้ยผมด้วยผม ไหนราคาเป็นไงพี่
เอาตังมา300อะเดี๋ยวเอาไปแค่นั้นแหละ
ขอดูหน่อย โอเคพี่
เอ๋
ก็โลละ10M
อุ้ย อันนี้น่าสนว่ะเดี๋ยว แถมให้โลครึ่งไป
<laughs>
10M อะ
อ้าว และตั้งนานอาตมาไม่เตรียมเสบียง
ฮะ ใครอะ
พี่ต้นนะดิ <laughs> เตรียมเสบียงอีกแล้ว
โอ้โห
<laughs>
ลงกี่โมงเนี่ย
บรรยากาศเหมือน
3 ทุ่ม
ห้องซ้อมดนตรีเลยสัส
ตามสูตร แต่ก็จริงนะนัดกันไว้ก็นั่นแหละ นัดไปนัดมา
อ้าวรอเหลือใครอ่ะครบแล้วเนตี้อ่ะ
ครบแล้วเหลืออาตมาเตรียมเสบียง
เฮ้ยขายเทียล่าวะ โอเค ก็แพงเกิน
เขาแกล้งพี่พลอยพี่พลอยเขาจะซื้อ6,000ไง
ฮะ เทล่าบอกเก้าเหรอ
ใช่
ทำไมไม่เดินตามวะเฮียชิบหายแล้ว พี่แบงค์เดินนี่ มันเป็นเฮียอะไรวะเกมเนาะ
VIP นะครับ
ทับ
ต้นตัวนี้ผมไม่มี
เนี่ย
VIP นะเว้ย
ทับ NC ทับ
VIP VIP ด้วยนะ
S S ยัง
ฮะ
NC กับ S กับ SS
SS คืออะไรวะพี่
NS
อ๋อ
ใครพร้อมกดหนึ่งครับ เช็คอีกทีหนึ่ง
แล้ว
เดินใหม่ดิพี่ ไม่เห็นติดเลย เดี๋ยวหยุดหยุด
วาร์ปโหลด
หยุด อ่ะเดิน
วาร์ปโหลด
โอเค
ตูรู้พร้อมแล้วใช่ไหม
ขอบคุณครับ
พี่เอาหนมมากินเราแล้ว
โอเค
โอเค
มา
วาร์ปครับ
เอ้ยแบงค์ เอาปลาไป
go go go
โอ้ my god ชั้นสองจออีกแล้วเหรอเนี่ยไปปวดหัวเล่นๆที
อ้าว พี่เจไปพี่
เออว่าแต่พี่เจมส์ไปไหนวะพี่เจมส์เนาะไม่ชวนพี่เจมส์มาเลยอะ
เจมันนั่งเงียบเลย
เขากลัวพี่ปิ้น
ขนมผิงอ่ะ <laughs> ขนมผิงไปไหน
เอ้าไอ้เหี้ยมีตังค์วะเนี่ยโอ้โห
ช็อปมา
มีตังค์อยู่หมื่น
บอกกูแม่ง <laughs>
ดีเปลวแกล้งเลย
อะไรของกู
เข้าไปรอแล้วนะ
อะก๊อฟไปไหน ตะก๊อฟตาเจอยู่ไหมครับ แบงค์พี่ยังอยู่ไหมเนี่ย
จุกรู
เอาไงดีโยม
ไปกันหมดแล้ว
โอ้ยเสียงใครวะนะ โอ้ตัวบอดมาอีกแล้วว่ะ พี่ตูเม่หนักเลยว่ะพี่
แล้วไม่ใช่ เสียงก๊อฟตะเกีย
ฮะ
เสียงมันขาด
อ๋อเหรอพี่
พี่พลอย
ตูเม่ลองพูดมาดิ
ฝากปลาหน่อย
ตาเจ
ฝากปลา
สวัสดีครับสวัสดีครับคอมหาย
พอกันไหนมันถึงบอกว่าแต่ละ
ยังหาย
ตาเจ
คนน่ะ ทำไมวันนี้ออโต้บอทกันทุกค้นเลยวะ
โอ ต้องเดินไปปลุก ปะพี่
พี่เจเขาเติมอยู่ป่ะพี่
ก๊อฟไปไหนอะ
แอบ แอบเติมมาเด็ก
เฮ้ย โอ้โหเสียงรั่วเลยวะ
จะเปิดวาร์ปแล้วนะ
เนี่ยทูมเป็นไรไม่รู้วันเนี้ยใครใช้ทูอ่ะเป็นอะไร
เดี๋ยวพี่ให้คนเข้ามาก่อนเดี๋ยวเผื่อมันไม่เด้ง เออใครใช้ทูโคตรจอกเลยวะ
รอคนเข้ามาครบก่อนนะสร้างไม่ได้นะ
เหม็นกลิ่นทูว่ะวันเนี้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรวะโทษทีว่ะใช้บอร์ดแบน
จัง
คู่สายฉันไม่ค่อยมีปัญหาว่ะ
ถูกจัง
ฮะ
จะลืมกำว่าใช้ไฟนานกดสัก150ได้ไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาไปเถอะ มันมีอยู่กี่อันนะ
อืมดูเงี้ยวิวดีกว่า
ไม่สามมันตอนนี้นะ
มีจุกเบี้ยวแล้วไง
อืมแล้วก็ถ้ามันไม่พอก็
อ๋อก๊อฟไปนู่นแล้วพี่
ในคลังอ่ะมันมีกล่องอยู่อีก
พี่ต้นเปิดวาร์ป
หรือเปล่าวะน่าจะมีอันหนึ่งแหละ
เจตามมาเด้อ
ช่างมันเถอะ
เฮ้ยมีใครเนี่ยกิวอะไรเนี่ย
ไปเถอะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแฮงโอเวอร์ว่ะ
เฮ้ยเกี่ยวอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เอาดิเอาดิพี่ปินเอาดิ ตบแม่งดิ
เฮ้ยมันจะสร้าง
อะไรวะ
dungeon ออกมันจะไปแล้วเนี่ย
หัวตี้ยังอยู่นี่อยู่เลย
เฮ้ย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  อยู่ดีไฟจะตัดคืออะไรวะ
ไปกันเลย
อ้าวเฮีย เดี๋ยวดิ
อ๋อ Hangover มันเคยมาตีบ้านอยู่พักหนึ่งอะ แรกๆอะที่เล่นอะ
บอกเขาดีออนว่ะบอก1-1เปล่า
ช่วงคิวเนี้ยจำได้อยู่
1-1เปล่า
มันอ่าน มันชื่อคิวอะไรวะ Hanover Hangover
<laughs>
เออเคยคุ้นๆอยู่นะ
ใช่ใช่ช่วงแรกๆอะ
ทุกคนอยู่เกาะกันหมดแล้วถูกต้องเปิดดันแล้วนะครับ
<laughs>
เฮ้ยอยู่ดีไฟมันกระพริบกระพริบ
เหลือ เบบี้ทีครับไม่ครับ
อ้าว
อ้าวช้าอีกแล้วเบวิดี
เฮ้ยโหเป็นวิธีมาหล่อเลยว่ะเย้ พี่ต้นพยายามบัฟไปก่อนนะ <coughs> ไม่ไหวแล้วผมช่วย อย่างน้อย OCA ก็ไม่ได้หารใครไป
สร้างแล้ว
เล่นรอเดียว
เฮ้ยเขาลงเหมือนกันนะ
เฮ้ยพี่ โหเฮียละ
อะไรอะ
ไง เข้าได้ปะเนี่ย
อะไร
เฮียพีทเข้าไม่ได้
นาฬิกาลงแล้ว ว่าแล้ว
อะไรคืออะไรอ่ะ
ไม่เช็คด้วย
ลงได้เปล่า
โหพี่ขอโทษ พี่แบงค์
จริงปะเนี่ย
บาทก็ไม่ได้ไอ้เฮีย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เฮียแล้วรีไม่ได้แล้วดิ ชวนตี้ยังไงวะชวนตี้ออกได้ไหมไม่ได้แล้วดิ
ปวดแต
ก็พี่เข้าไม่ได้เฉยอะแบงค์
่ละวันควยชิบหายแล้ววะ
ช็อกว่ะ ช็อกว่ะ ช็อกว่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาเท่าที่มีอะเอาเท่า
ช็อกว่ะ
เข้า
พี่จุก
ที่มี
ไม่ได้เนี่ย
ไม่เช็คเด้พี่จุกไม่เช็ค
เฮ้ ย เว้ย
พี่จุกไม่เช็ค
เอาแล้วพี่ไม่ได้ดูตัวเหรอว่าเข้าได้ไม่ได้อ่ะ
เออ
ที่เหลือเข้ามาครับใครเข้าได้เข้ามาก่อน
เอามา10ตัว 10คนก็ได้
ทำไมเข้าไม่ได้วะ
ได้รู้จำนวนว่าเหลือเท่าไหร่
เราต้องเน็กเราต้องเน็ก
ต้องเล่นแบบใจเย็นอ่ะ
เน็กละเน็ก โอ้ใบชุบไม่ได้ซื้อมามันซื้อมาด้วยดิใบชุบ
แล้วบาทเข้ามาได้ไหม
เออเดี๋ยวบาทตามไปพี่ สามทุ่มครึ่งไปเลย ชั้นไหนก็ช่าง
ทำไมเข้าได้อะแบงค์
อ๋อได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ไอ้เหี้ยผมหลุดเดี๋ยว
ทำไมพี่ก๊อฟเข้าไม่ได้อ่ะ
ผมไม่ใช่ว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะบาทมันคนละตัวว่ะ
ได้
โอ้ไม่ได้ตรงนี้กูน่าเอาบาททีบาทกูมาว่ะโอ้ยเซ็งเลยว่ะ
แชร์ของแชร์ของแชร์ของที่แชร์ของก่อน
โอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แชร์หมด้ที่อ่ะ
ทำไมพี่เข้าไม่ได้อะพี่ไม่ลงไปนะ
แป๊บนึง
แล้วพี่ก๊อฟอ่ะเข้าไม่ได้เหรอ
ไม่เข้ากันใช่ไหม
เออ
เอา
ดูเวลายัง
โอ้ยไอ้เหี้ยเร่งๆรีบๆรวยอีกแล้วกูไปยาวแล้ว
วะ
อัตเมจูไอเต
ไอ้สัตว์
อัตเมจู
ไม่ได้ลงอีกแล้ว
เนี่ยแบงค์ พี่อะ
ควยอะไรวะ
ของพี่กี่โมง
<coughs>
ชั้นแรกไม่ต้องเต้นหรอกนะ แค่
เราเหลือผู้รอดชีวิตกี่คนเนี่ยในตี้เนี่ย
เออ
10
ไม่รู้อ่ะน่าจะหายไม่ต่ำกว่าสี่
เอ้ย
เหลือประมาณ8นะ
อะไรวะ
จากสายตา
ทำเฮียอะไรของกูวะเนี่ยเซ็งเลยวะ
8
อ๋อตัวที่เขาได้เข้ามาเล่น
เนี่ย
เออจริงๆตัวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะนะเว้ยเอ้ยเฮียเอ้ย
ไม่หรอกมัน
พี่ไม่ได้เช็คหรอกผมว่ามันลงได้วันนี้แต่ไม่รู้เวลาไง
สามทุ่มครึ่ง
โอ้โห สามทุ่มครึ่ง
ไม่
มีหนึ่งสองสามสี่
ไม่และอีกตัวด้วยนะ ไอ้เหี้ยมันดูสับกันนะดิมันอยู่ไอดีเดียวกันอะ เว้ยเอ้ยเสกเอาตัวนี้มา พั่วเลยสัตว์ ไปเลิก เว้ยเซ็งกดลงอีกวันหนึ่ง ไป นี่ใครเซ็นเราสองคน
เดี๋ยวบาทก็ลงไม่ได้อ๋อบาทมาสามทุ่มครึ่งใช่ไหม
ไม่คนละตัวกันอีกพี่
อ๋อคือไม่มีตัวลงแล้วใช่ไหมธิดาพรกับนารักอ่ะน่ารักอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่คือประเด็นคือจริงๆมันต้องเป็นเพชรเหินเพชรไอ้นี่ไว้พี่
เพชรเห็นเพชรแทง
ใช่เสือกไปเอาตัวนั้นไปเข้าไม่เพชรอะวันนี้ได้วันที่15เนี่ยก็คิดว่าเออเว้ย
เพชรลงไปแล้ว อ๋อ
เห็นมันวันที่15
14ไม่ใช่เหรอไอ้เพชรอ่ะ
วันที่15พี่ช่างมันเถอะเหี้ยจบละ ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เลื่อนหน่อยๆนะพี่
เออขอโทษขอโทษ
นอยเลยว่ะ
พี่ต้นหน่อยๆนะพี่
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เองเลย ของที่ ทำไมเป็นนี่วะ
แล้ว <laughs> แดนก็จะมาลากวะเนี่ย
เออจะล่วงจะล่วง จะล่วง
<laughs>
โอ้
เออ
ยหวยเอ้ยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเอาบัฟข้ามห้องทีนะ
เลย เครื่อง
บัฟไม่ทัน <laughs>
ไอ้พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย ออโตบอท
นี่ใครเซ็นกับกูกลับบ้านอีกแล้วไปพี่
เอออะไรวะเนี่ยผมก็งง
หายสามตัว
เดี๋ยวของเฮียอะไรดิบดีเลยไอ้สัตว์เอ้ย กูว่าแล้วไอ้สัตว์มันกระชั้น มันรีบเกินว่ะงงไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้เฮียแล้ว ABT นี่ครึ่งหลอดอะมานาต้องมีอะ
โอ้โห
<laughs> กูว่า
ต้องเร่งตลอด <laughs>
โอ้โห
ก็ AB ตัว damage ก็ได้พี่กับตัวไล่อะ ถ้ามันเหนื่อยอะ
โอเคครับ
เดี๋ยวสตันให้
เลือกเอาเลยเพราะว่าทรัพยากรเราจำกัด โอ้ยอย่างไม่ดีไม่ดีก็ชั้น90แล้วว่าตีเนี้ย
เออ เอาเลย
90
ไป
หันสามมองสองก็พอได้อยู่
65อะไร มันน้อยไป
ของที่
ของสามนะพี่พี่ต้นจริง
สามใช่ไหม โอเค
ไม่ต้องกรีดเลยพี่มันตันผมมาดิ เวทไม่โดน
เออ
เซ็งเลย
เงินว่ะใคร
พี่โอมบอกเซ็งเลยสัตว์บากิไม่มีขอโทษหน่อยลูกพี่ ตัว
เล่นยากเลยทีนี้
ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อย
เออไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ร้อย
จะถึงบอสแล้วบอกเลยนะ จะได้เตรียมตัวเล็ก
ให้วิสโดนหนึ่งเขาแบก ไอสัตว์เหมือนกูเหมือนคอมกูจะหลุดเลย ค้างๆแปลกๆ พี่ต้นถ้ามานามันเหลือก็ฝาก AB ตัวกระเปียกเลยพี่
ได้ครับ ยังเหลืออยู่ตอนนี้
เศร้าเลยเคว้งเลยสัตว์กูทำอะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเว้งเหมือนกัน
มันเคว้งไงพี่กูทำอะไรดีวะเนี่ยเดี๋ยวกูไปเปิดตี้ไฮออกเลยไอ้สัตว์
อย่าให้มีครั้งที่สาม
ไม่คือตอนแรกอะถ้ามันยังถ้ารู้ก่อนเข้าดัน
เออ
บอลนะพี่ชั้นนะ
เข้าพีทคุณนาย
เวรกรรมกูจริงๆเออไอ้เหี้ยหวยหาย
คุณนายปูตินไม่ได้ลง
ไม่ตัวผม
เห็นปะ
ตัวเราก็เยอะแยะพี่เอ้ย ไม่น่าเลย
เปิดมานะพี่
เป็นฟอร์โจ๊กเนี่ย
ดัปเปอร์ดัปเปอร์ดัปเปอร์
พี่แทงอยู่เหรอ
ลงมาลงมาลงมาพี่ปิ้น สับอยู่สับพิศาจอยู่ยิง
โดนตาน
พี่จุก พี่จุกเบี้ยว
เฮ้ยการ์ด
เฮ้ย
ใช่เปล่า
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
มันสตันผมพี่วิทย์ต่อยไม่ได้เมื่อกี้
อ่ะ งั้นพี่ไม่
พี่สตัน
ตันละโอเคโอเคโอเค แต่ชั้นบอสพี่ไม่ตันแล้วกันนะ เออพี่ลืมไปเลยว่าพี่ต้องเต้นนะ <laughs> ว่าแต่สตัน อะไรวะนะ
ผมก็ว่าผมติดสตันไข่วะ
<laughs> โอเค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  ลืมไม่ได้นาน
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ให้กูออกตี้ด้วยไอ้สัตว์ โหดจัด
ไม่ได้อย่านะพี่ออกแล้วมันต้องทำลาย dungeon ก่อน
อ๋อเหรอ
อย่านะคะอย่านะคะ
โอ้โหทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
อันเนี้ยจะเครื่องยกตีได้จ้ะ
โอ้โหแล้วง่อยเลยสัตว์แล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยโอ้โหยัดเป็ด
ดีนะตะโกนมาบอกก่อนว่าออกตีไม่ได้
ต้องทำลาย dungeon นะถึงจะออกตีได้
เฮ้ยดูแทงว่ะเอาเลยว่ะ
โอ้ยสัตว์หลอนเลย
ดูเหมือน
ข้างหลังข้างหลัง
อะไร
ข้างหลังตัวนึง
เฮ้ยของเด้งใครวะ
ขาดอันนี้ป่ะ ตัวหนึ่งเหรอ ตัวไหนอ่ะ
ตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
ขัดตัวไหนวะข้างล่างอ่ะ
นี่เรา โอ้เขาได้เดกันว่ะ โอเมก้ามันจริงจริง
Yellow Yellow
อ้าวอ๋อ
เหงาเลยเหงาเลย
อุ้ยมันเคิร์ดด้วยว่ะ จัด
โอ้คุณครับ
Blue blue.